วันนี้นะครับผมจะเอา The Flash นะครับมาลง rank กับเพื่อนๆตี้เม็ดแดงของผมนั่นเองนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยซานิสเม็ดแดงฟลอเรนติโนเม็ดแดง The Flash เม็ดแดงนะครับมาดูกันซิว่าในเกมนี้เนี่ยผมจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับใน rank ที่จะกำลังจะเกือบ supreme ด้วยนะครับผมไปดูกันเลยมาแล้วครับอย่างนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเฮ้ยยกว่ะ อ้าวอย่างนี้ตายชัวร์อย่างนี้เรียบร้อยฝันดีครับอาดูอิน ยังไงครับเทวนาถพี่มาแล้ว พี่มาแล้วแบบนี้พี่กดไซโคนไม่ถึงแต่ไม่เป็นไรตายอยู่ดีฝันดีจ้า สวัสดีจ้าพี่อ้อยพี่อ้อยอย่างนี้เอาไม่มี ulti เรียบร้อย
ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้น
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาชิครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมอีกครั้งนะครับชีนะครับก็น่าจะได้เห็นจาก ต้นคลิปไปแล้วเนอะเม็ดแดง3คนรวมทีมกันนะครับวันนี้ผมเล่นมาเป็น The Flash กลางนะครับเป็นตาโคตรสวยนะครับเม็ดแดง <laughs> ผมว่าเม็ดแดงมันสำหรับความผมอะความคิดผมคิดว่าแบบแม่งสวยกว่าเม็ดส้มอีกนะ ก็มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะมากับตี้เพื่อนผมนะครับก็จะมีซังซาริสเม็ดแดงนะครับแล้วก็ฟลอเรนติโนเม็ดแดงผม The Flash เม็ดแดงนะแล้ววันนี้ผมก็ต้องมาเล่น The Flash กลางนะครับ สำหรับ The Flash กลางเนี่ยผมจะไม่ได้ฉาบฉวยเท่า The Flash ป่านะเพราะว่า damage จะไม่ได้รุนแรง เท่านะครับอาจจะต้องใช้เวลาฟาร์มของนิดนึง การเดินเกมก็จะยากกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนที่เข้าไปชงจังหวะแรกและให้เพื่อนเล่นซะมากกว่านะครับในเกมนี้แล้วก็เป็นคนที่รอปิดสกอร์แล้วแต่นะครับแล้วแต่เกม แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเป็นคนชงเอ้ยโอ้โหมันซี ไม่ผมได้ kill ไปแล้วเนี่ย อ้าวอย่างนี้พี่เทล ต่อได้หรือเปล่า ฝันดีสวยอดุนน่าจะตายนะแบบนี้ทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะพยายาม ไม่ค่อยตัดชิบชับมากนะครับจะให้ดูการเดินเกม The Flash ผมซะส่วนใหญ่นะแต่เกมนี้ผมรู้สึกว่าตัวผมไม่ค่อยทำอะไรมากหรอก เพราะว่าตัวที่เจอเนี่ยก็เป็นตัวที่ The Flash มีสู้ได้ก็มีโกวาล่านะครับอ้าวตายเลยอย่างเงี้ยอดุนมีโกวาล่านะครับกับตัวที่เป็นเทวนาถเนาะ ที่ผมไม่กลัวที่เหลือก็แบบ The Flash สู้ยากนิดนึงนะครับ หน้าที่หลักๆคือผมจะคอยคุมป่วนฝั่งตรงข้ามให้ป่าเล่นสบายนะครับถ้าเกมนี้ซานิสเกิดก็บอกเลยว่าชิลนะ เนี่ยผมจะตอดอ้อยอย่างเงี้ย อันนี้ผมส่งสัญญาณนะครับ ผมเปิดไมค์คุยกับเพื่อนนะแต่ว่าไม่ได้อัดเสียงมาน่าเสียดายมากนะครับ อันนี้เป็นการพากแยกนะอุ้ยอีเหี้ยโดนยกอู้เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรเพื่อนให้เก็บหมดนะครับเมื่อกี้ผมคอว่าแบบให้เพื่อนมาช่วยเล่นกันตรงผมหน่อยนะจริงๆผมกดไซโคนเร็วไปหน่อยนะเมื่อกี้ผมต้องกดไซโคนในจังหวะที่ว่าแบบ ผมนึกว่าอ้อยมันจะกระโดดใส่ผมไงสรุปมันไม่ได้กระโดด แห้งเลยนะทุกคน หน้าที่ของผมคือผมจะกดดันให้คู่กลางเขาเดินช้ากว่านะครับแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยเล่นได้ง่ายนะในเกมนี้เราก็จะเล่นง่ายหน่อยเพราะว่าเรามีป่าแล้วก็ผมมาเป็นคนคุมให้นะครับ คุมทั้งจังหวะให้เพื่อนเล่นง่ายนะ ก็จะพยายามไปเล่นกับเลนล่างเพราะว่าเลนล่างเนี่ยเราไม่มีใครมากับเรานะฟลอเรนติโน offlane ข้างบนเนี่ยผมไว้ใจเพื่อนอยู่แล้วนะครับก็จะปล่อยให้เพื่อนยิงคนเดียวซะส่วนใหญ่แล้วก็ให้ซานิสไป gank บ้างเล็กน้อยนะครับหน้าที่หลักๆคือผมจะคุมจังหวะให้คู่กลางเขาเดินช้าลงนะอันนี้ผมเข้ามาขัดหลัง ผมว่าอ้อยน่าจะเห็นแหละขออนุญาตป่วนอันนี้อ้อยครึ่งหลอดก็คือเล่นลำบากแล้วนะครับ ผมพยายามหลอกล่อให้เขาโถม skill ใส่ผมเพราะว่าผมจะได้กดไซโคนหลบนะแล้วก็เนี่ยมีเพื่อนฟลอเรนติโนมาช่วยเล่นด้วยนะครับ โอ้โห ดอกไม่โดนเห็นนะจ๊ะเอาใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ ผมต้องกดไซโคนหลบก่อนว่ะทุกคน โอ้โห ผมอยากเข้าไปแต่ว่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เสี่ยงออกก็ได้
super creep กำลังถูกส่ง
ช็อตเมื่อกี้ผมบอกเลยถ้าผมไม่กดไซโคนหลบตายนะจริงๆผมควรกดท่าหนึ่งให้ทันนะถ้าผมกดท่าหนึ่งทันนะทุกคน
ของเรา
ไม่โดนอ้อยนะผมบอกเลยแต่ผมแบบกดท่าหนึ่งไม่ทันนะกด ulti แล้วก็คือต้องกดไปนะ ส่วน item rune พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ ก็สาวแฟดเมสโซ่ผมจะเอาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับคิดว่าน่าจะเอานะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้าเอาได้ก็อาจจะเอานะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะจะเป็นคลิปดองและมาพากย์ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาเล่นนั่นเอง มาแล้วครับอ้อยโหนเข้าไปผมจะรอล้วงเทวนานะเพราะว่าอ้อยมันถลำลึกไปแล้วนะครับ เล่นเลยเทวนา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายชัวร์ครับอย่างนี้ เฮ้ยเก็บไปโดน ไอคิวหลายๆคนบอกว่าทำไมพี่ไม่ใช้ The Flash Flicker นะครับเพราะว่าผมลองเล่น The Flash Flicker แล้วทำจังหวะได้สวยจริงนะครับแต่ว่า XQ เนี่ยด้วยความที่ว่าเรียบร้อยอ้อยตายดิ ด้วยความที่ว่า XQ เขาปรับมาใหม่ก็คือยิ่งแบบปิดสกอร์ last kill ได้ก็คือมันจะ reset cooldown XQ ใช่ไหม แต่หมายความว่ามันเอามาช่วย burst ได้ง่ายมากนะครับสำหรับ The Flash อันนี้ขอทัดหน่อยเอ้ยมาทักทายเหมือนกันเหรอ พอปิดสกอร์ kill ง่ายปุ๊บแบบมันทำให้ XQ เรารีนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่า The Flash คู่กับ XQ น่ะน่าจะเล่นง่ายกว่าการเอา Flicker มาเนอะแต่ว่าเดี๋ยวผมทำคลิป The Flash Flicker The Flash ตันพื้นให้แล้วกันนะครับแบบ เผื่อใครจะได้เห็นนะแล้วก็ถ้าผมขึ้น Supreme ไปอาจจะได้เห็นแน่นอนครับว่าการเล่นเกม The Flash ใน rank ซูเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ถ้าซีซั่นนี้มีโอกาสได้เล่นถึง100 ดาวนะก็จะได้เห็น The Flash ใน100 ดาวนะ <laughs> จริงๆมันไม่ควรอยู่ใน rank 100 ดาวนะแต่ว่า ผมอาจจะกดตาหนึ่งสองตาอะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเน้น CLV ส่วนใหญ่นะ อ้าวเรียบร้อยดิครับโกวาล่าเดินมาแบบนี้แห้งเลยดิครับ เพราะผมรอกันอยู่แล้วนะ การกด3เนี่ยผมมองว่าดีมากเอาอ้อยเอาไม่มี ulti เหรอเรียบร้อยดิครับน้องไม่มี ulti อย่างนี้ เดินเกมมันชิลมากนะผมแค่คุมจังหวะเพื่อให้คู่กลางเขาเดินช้ากว่าผมและทีเนี้ยผมก็ปล่อย jungle ปล่อย offlane เราเล่นน่ะ ตอนนี้ก็คือชิลมากนะดูแบบดูเหมือนไม่ค่อยทำอะไรนะ assist อย่างเดียวเลยอันนี้ผมไม่มีไซโคนนะผมก็เลยแบบได้แค่ตอดเขาอย่างเดียว ถ้าผมมี ulti นะผมบอกเลย AQ ยังไงเทวนาก็หายนะครับช็อตเมื่อกี้ถ้ายืนแบบนั้น ยังไงหนอยังไงหนออ้าวเรียบร้อยสกัด โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมจะหาอัดคลิปที่แบบได้ยินเสียงเพื่อนผมมาด้วยแล้วจะได้เห็นการ call เกมแบบสดๆนะครับไม่ใช่การพากย์แยกแบบนี้เนาะ โอเคใครอยากให้ทำคอมเมนต์ใครอยากให้ทำอะไรคลิปเกี่ยวกับ The Flash เนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็อยากถามเทคนิคอะไรเนี่ยก็ถามกันเข้ามาได้นะครับหรือใครมีวิธีการแนะนำ The Flash เนี่ยก็ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะ passive ถ้าเดินอยู่เฉยๆก็ได้แล้วใช่ครับมีคนมาตอบมีคนมาคอมเมนต์ผมว่า passive เนี่ยยืนอยู่เฉยๆก็ได้แล้วนะครับพี่แต่ว่าถ้าเกิดใช้ The Flash เนี่ย skill เนี่ยถ้าใช้ skill ด้วย passive จะรี cooldown เร็วกว่านะครับ passive มันคือการต่อยเด้งเลือดแล้วก็เพิ่มเกราะนั่นเอง โอเค สำหรับไอเทม The Flash ของผมก็จะพูดบ่อยๆนะว่าผมอะชอบมากไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Rare Blessing นะครับคือผมลองใส่ rune ที่มันเป็นเวทแวมไพร์มาแล้วอะแต่ว่าก็ต้องมี Rare Blessing ก่อนทุกคนเพราะมันช่วยดูดเลือดได้เยอะนะครับแล้วก็ตอนรัวหมัดอย่างเงี้ยเพิ่มเกราะให้ The Flash ด้วยนะครับ ทำให้ The Flash เล่นง่ายขึ้น โอเคขอทัดเลย ผมจะไม่ค่อยยุ่งกับโกวละเยอะนะเอ้ยช็อตนี้ผมเล่นได้นะ เอ้ยผมพลาด เรียบร้อยเลยผมน่าตาย <laughs> เรียบร้อยผมควรจะ Cyclone Tail แต่ผมพยายามอยากจะแบบไซโคนให้มันอยู่กระจุกเป็นก้อนสรุปแม่งดันไปรวบแทงเขานะครับรวบอดูอิน เอาแต่อย่างนี้แต่เขาใส่ skill ผมไปแล้วซานิสน่าเก็บได้นะผมว่า หลายคนอาจจะงงว่าทำไมซานิสไม่เข้ามานะครับช็อตเมื่อกี้อ้าวฟอเรนผมได้เล่นนี่โชว์แทนเพราะว่าซานิสผมเขารอจังหวะที่จะโถม skill ให้หมดก่อนแล้วค่อยเล่นนะ โอ้เรียบร้อยฟอเรนลำนี้โอ้โหลำดอกไม่หลุดครับคุณคนดูเม็ดแดงลำครับดูเม็ดแดงลำ อ้าวตายไหมเนี่ย <laughs> นึกว่าตายซะแล้วฟอเรนฉัน เรียบร้อยนะครับอันนี้น่าจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Easy win ในเกมนี้รู้สึกว่าตัวเองแทบไม่ได้ทำอะไรนะครับคุมจังหวะให้เพื่อนเล่นอย่างเดียว ถ้าเอา flicker มาเกมนี้ผมว่าน่าจะคุมจังหวะเล่นง่ายกว่านะครับผมดันเอา AQ มานะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่งั้นถ้าไม่มี AQ ก็ปิดสกอร์เทลไม่ได้นะครับ เอาละครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพากย์นะพากย์ไม่ดีพากย์ไม่ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีลิ้นพันแล้วก็เพิ่งกลับมาฝึกพากย์นะครับหลังจากที่ไม่ได้หายจากห่างหายไปนานจากการลงคลิปนะเพราะผมไม่สบายนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันครับสวัสดีครับผม